สวัสดีค่ะทุกคนมากินมัสเมลโล่3อย่างกัน อันแรกมัสเมลโล่โดนัทว้าวหน้าตาน่ากินมาก ชิ้นต่อไปมัสเมลโล่ภูเขาไฟฟูจินี่เลยค่ะทุกคน ชิ้นสุดท้ายมัสเมลโล่เค้กนี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมากินวุ้นบุก3รสชาติกันแรกรสส้ม ต่อไปรสมะม่วง สุดท้ายรสลิ้นจี่ มากินกัมมี่ฮาโลวีนกันค่ะทุกคนแรกกัมมี่รูปหัวกะโหลกดูออกไหมคะทุกคน ต่อไปกัมมี่แมงมุมขยุ้มหลังคาค่ะทุกคน ต่อไปสีส้มแบบนี้กัมมี่ฟักทองแกะสลักค่ะทุกคน สุดท้ายกัมมี่ผี มากินมัสเมลโล่ปลาหมึก3สีกันพี่จะกินสีเขียวก่อนเลย ต่อไปสีส้ม สุดท้ายสีม่วง สวัสดีค่ะทุกคนมากินกัมมี่ซูชิกันกัมมี่ซูชิไข่หวาน กัมมี่ซูชิหน้ากุ้ง กัมมี่ซูชิหน้าปลาแซลมอน มากินกัมมี่กะเพราไก่ไข่ดาวกันใครกินแล้วคอมเมนต์เลยทุกคนดูสิมันน่ากินมากเลยเดี๋ยวพี่จะกินไข่ดาวก่อนละกันพี่ล้างมือแล้วถ้าอย่างนั้นพี่ขอใช้มือหยิบนะทุกคนนี่เลยไข่ดาวมันเหมือนจริงมากเลยค่ะทุกคน ต่อไปพี่ก็จะกินกะเพราไก่ดูสิคะทุกคนเขียวๆเนี่ยต้องเป็นใบกะเพราแน่เลยส่วนสีแดงๆเนี่ยคือพริก ส่วนฝั่งเนี้ยต้องเป็นข้าวสวยร้อนๆนี่เลย สวัสดีค่ะทุกคนมากินกัมมี่กังหันลม5สีกันฟิวกินสีส้มก่อนเลย ต่อไปกินสีม่วง สีเหลือง เหลือ2สีกินสีไหนก่อนดีงั้นกินสีเขียวละกัน สีสุดท้ายสีแดง สวัสดีค่ะทุกคนมากินคิตตี้3อย่างกันขนมคิตตี้ข้าวโพดอบกรอบรสช็อกโกแลตในห่อเขามีของแถมมาให้ด้วยเป็นพวงกุญแจคิตตี้นี่เลยขนม ต่อไปเป็นขนมคิตตี้เวเฟอร์สอดไส้ครีมรสสตรอเบอรี่อันนี้แถมยางรัดผมคิตตี้นี่เลยขนมสีชมพูน่าทานมาก สุดท้ายนะคะเป็นน้ำดื่มฮัลโหลคิตตี้ สวัสดีค่ะทุกคนมากินข้าวโพด3อย่างกันอันแรกนะคะมัสเมลโล่ข้าวโพดนี่เลยค่ะทุกคนน่ากินไหมคะมันดูนุ่มนิ่มมากเลย อันต่อไปนะคะเป็นขนมปังข้าวโพดนี่เลยค่ะทุกคนหอมกลิ่นข้าวโพดมากเดี๋ยวพี่จะกินแล้วนะ อันสุดท้ายข้าวโพดจริงๆนี่เลย สวัสดีค่ะทุกคนมากินวุ้นบุกผลไม้3รสชาติกันรสสตรอเบอรี่ รสพีช รสบลูเบอร์รี่